ครับวันนี้ก็คงมาเริ่มต้นเรียนกัน ว่าในเรื่องของวันนี้จะเช็คเรื่องปฏิทิน วิธีนับอายุวิธีนับอายุ ผมให้กระดาษไปแผ่น แผ่นหนึ่ง แผ่นหนึ่งก็คือ ตรงนั้นอ่ะมันมันจะเป็นเนินวิธีนับอายุตามเนิน ที่มาที่ไปของเรื่องของของลายมือที่ที่ผมดูอยู่ทุกวันเนี้ย ไปไปมาๆแล้วผมไม่ได้ผมนับอายุด้วยสายตาทั้งหมดเลย ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปวัด
ใช้เชือกใช้
อ่ะ <laughs> คือ
ได้
ไม่ใช่ว่ามันจะไม่แม่นนะคือเราก็มีความเราก็มีความเชื่อของเราแบบนั้นแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นทีนี้ว่าถามว่า ถ้าเราจะไปเจาะลงเป็นเดือนปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีตารางเดือนอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเวลาปีเนี่ยเราก็ เราก็ใช้เวลาประมาณเอาจากสายตาเราได้เลย ทีนี้กว่าจะถึงตรงนั้นมันก็มีที่มาที่ไปอยู่พอสมควรเหมือนกัน ในในเบื้องต้นเนี่ย ต้องแบ่งเนินนี้แบ่งเป็นกันแล้วเนาะ เดี๋ยวผมพูดถึง concept วันนี้ให้ฟังก่อนแล้วกันว่าเราจะเรียนเรื่อง วันนี้จะเน้นเรื่องนับอายุ บนเนิน ในมือ กับเส้นมือแล้วก็เริ่มวิเคราะห์ให้ให้เห็นว่ามีการวิเคราะห์กันได้อย่างไร <coughs> คือวิเคราะห์ ขบวนการในการวิเคราะห์ทั้งหมดเริ่มต้นตั้งแต่ดูลักษณะมือดูผิว แล้วก็มาดูความ สำเร็จต่างๆในขั้นตอน ผมจะให้เอกสารไปก็จะมีเรื่องของอ่า หนึ่ง เนินจร ที่เป็น สิบสองอ่าเนินจรอ่ะนะเนินจรตั้งแต่ ถ้าดูจากอ่าเอกสารที่ผมให้ไปอ่ะ ก็จะมีทั้งหมด เดี๋ยวนะผมคลิกมาดูนิดหนึ่ง เนินจรว่าได้เรื่องเดี๋ยวนะ ตาราง Excel ที่ให้ไป ตรงนี้อ่าตรงนี้ทุกคนได้แล้วเนาะทั้งที่เรียนทางเน็ตแล้วก็เรียนแบบมาพบกัน <coughs> ตรงนี้ก็มาจากมือนี่แหละเวลานับให้นับอย่างนี้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมนำให้ก่อนนิดนึง สมมติว่ามือนี้เป็นมือ เป็นมือข้าง ขวานะ จะได้ไม่งง สมมติว่าเนี่ยตารางเนี้ยเอามือข้างขวาขึ้นมา แล้วก็เอาฝ่ามือเข้ามาหาตัวเอง ตรงตำแหน่งเนี้ยคือเนินจันทร์ หนึ่งจุดสอง เนี่ยเนินจันทร์ เอามือขวานะ นับอายุปี ถือมือขวาขึ้นมาแล้วนับอายุปี เนินจันทร์ก็คือ หนึ่งจุดสอง เนินอังคารสูงก็คือ สองจุดสี่ เนินพุธก็คือ สามจุดหก ทันไหม ตามทันเนาะ <laughs> พอ พอถัดมาปุ๊บ ก็คือมาช่องที่สองก็คือ สามจุดหก ก็เป็น สี่จุดแปด อยู่ที่เนินอะไร เนินพลูโต
โอคาเคน
อ่า เนินพลูโต เนินพลูโต พอไล่ขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นกลางมือพอดีลาภอังคาร อ่า ลาภลำบากลาภอังคารน่ะ ก็คือ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ พอขึ้นมาถึงเลขเจ็ดปุ๊บก็คือเนินเสาร์ อ่า อยู่มือขวานะ <coughs> ทีนี้ พอสลับมาเป็น แปดจุดสอง นี่คือเนินสหัชชะหรือเนิน เนินอะไร เนินพลูโต ไอ้ ตะ ตะกี้ผมพูด อ่า ตรงนี้เนินเนปจูน
เนปจูน
พอเนปจูนขึ้นมาก็เป็นกลางมือเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลาภอังคารสูง
ลา รอสอ
อ่า ลาภอังคารสูง แล้วก็ขึ้นไปเนินอาทิตย์ สิบจุดหก เห็นไหมว่ารอบ รอบแรกเนี่ย ตรงนี้ผมจะเขียนไว้ทางซ้ายสุดเนี่ย หมายเลขหนึ่ง คือรอบที่หนึ่ง อายุจากหนึ่งปีถึงสิบสี่ปี เห็นไหม หนึ่งปีถึงสิบสี่ปี อันนี้เราไล่มาถึงสิบปีแล้วนะ สิบปีหกเดือน ทีนี้ก็มาถึงเนิน เนินศุกร์ เนินศุกร์ เนินสหัชชะ ไอ้ เนินวินาศนะเนี่ยนะ อายุสิบเอ็ดปีแปดเดือน แล้วขึ้นมาเนินดุดัน สิบสองปี สิบเดือน แล้วก็สุดท้ายก็คือเนินพฤหัส สิบสี่ปี เห็นไหม นี่คือรอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่ง นี้ถ้าเรามาดูในมือเนี่ย ครับ
มันอยู่มันอยู่ตรงข้ามกันเลยหนึ่งกับสิบสี่ก็คือวนตรงเนี้ย
ครับ อ่า ทีนี้เรา เรามาดู เรามาดูมือจริงๆ มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ตะเกียะ ตารางตะเกียะ
ขวาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่เนี่ย มือเนี่ย หนึ่งจุดสอง มา สองจุดสี่ มา สามจุดหก นับอย่างนี้นะ เดี๋ยวนับอย่างนี้ ก็คือว่าวิธีนับเนี่ย เดี๋ยวผมย่อภาพลงให้เล็กนิดหนึ่ง วิธีนับ คือบางคนอาจจะงงๆว่ามันนับยังไง ตั้งแต่ศูนย์เดือนจนมาถึง สิบสอง อ่า หนึ่งปีสองเดือนเนี่ย สิ้นสุดตรงบรรทัดนี้นะ สิ้นสุดตรงบรรทัดนี้ พอหลังจากนั้นปุ๊บนะ สองปีสี่เดือนน่ะ ก็มาสุดตรงเส้นแบ่งเนินนี้พอดีเหมือนกัน
เส้นเส้นใจ ทุกคน
ไม่ไม่ คือ อ่า ใช่ใช่ ต้องเส้นใจ
ต้องเส้นใจต้นเส้นใจ
ครับ จากต้นเส้นใจ ก็คือเนี่ยแหละ มา มาสิ้นสุดตรงนี้คือ สองปีสี่เดือน พอมาสิ้นสุดตรงเส้นรัดข้อนี้ปุ๊บเนี่ย ก็คือ สามปีหกเดือน พอเราพูดถึงเนินกว้างๆก็ประมาณนี้ ทีนี้ว่า ถ้าสมมติว่าครึ่งปี ครึ่งปีก็คือเราก็แบ่งครึ่งเนินไป ในครึ่งปีก็คือ ครึ่งปีไม่ใช่หกเดือนนะ เจ็ดเดือน คือ คือหมายถึงว่ารอบอะ เราจะบอกว่าปีอะไร รอบพยากรณ์ของแต่ละเนิน ทีนี้พอขยับมาเนินใหม่ปุ๊บ ก็ไล่มาจากสิ้นสุด สาม สามปีหกเดือนไล่ขึ้นมา จนไปถึงสี่ปีแปดเดือน ประมาณนี้ เนี่ยรอบแรก พอพอถัดไปก็ไล่จากสามอ่าสี่ปีแปดเดือนขึ้นมาขยับขึ้นมาจนถึงตรงตำแหน่งนี้ จริงๆถ้ามือปกติทั่วไปมันก็อยู่ประมาณอ่าเส้นใจนั่นแหละประมาณเส้นใจ อันนี้ผมผมแบ่งให้เห็นภาพคร่าวๆ
ถ้าคนละมือขาดนะคะ
ก็
ของเนี้ย
ก็ก็เอาเส้นเส้นแบ่งนั่นแหละอ่าเส้นแบ่งนั่นแหละเป็นเป็นเป็นเกณฑ์
ก็เอาเส้นที่ขาด มา
พอไล่ขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยเนินเสาเนี่ยก็คือ จากห้าปีสิบเดือนไปถึง เจ็ด เจ็ดเต็มเจ็ดเต็มเพราะฉะนั้นเนินเนี้ยก็คือถ้าถอยจากคือเจ็ดปีเนี่ยเจ็ดปีเนี่ยถอยลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มาถึงมาถึงเส้นเนี้ยนะประมาณเนี้ยก็คือ สิบสี่เดือนอ่ะก็คือ สิบสองเดือนบวกอ่าของของของอ่าเนิน เนินตรงนี้อีกประมาณสองเดือนเป็นสิบสี่เดือน เนินเสาก็คืออายุเจ็ดปีเต็ม นะทีนี้พอขยับขึ้นมาอีกหน่อยปุ๊บเนี่ยก็สิบเอ็ดปีเจ็ดปีปุ๊บไปถึงสิบเอ็ดปีแปดเดือนสิ้นสุดตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาอีกถึงสิบสองปีสิบเดือน คำว่าสิบสองปีสิบเดือนอ่ะบางทีเรามองไม่เห็นแต่จริงๆแล้วมันก็คือสิบสามปีนั่นแหละ ก็คือสิบสองปีเต็มกับ ในอายุสิบสามปีน่ะคือแค่สิบเดือน
เกือบเต็ม
ไม่อ่าไม่งงนะคือจริงๆตรงเนี้ยมันคือช่วงอายุของสิบสามปีนะแต่ว่าเป็นช่วงอายุของสิบสามปีอยู่ที่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบ <laughs> จริงๆไม่มันมีตัวเลขไม่มีตัวเลขสิบสามปีโชว์แต่จริงๆใช่
มันมีของเก่าแบบ ปีมาทีหลัง
ใช่ใช่
สองเดือน
ใช่ใช่อ่าตัวเลขมันสั้นอยู่บางทีบางคนบางคนไม่ไม่เข้าใจก็จะงงว่าเอ๊ะสิบสามปีหายไปไหน พอมาถึงตอนนี้คือสิบสี่ปีเต็ม
แต่เราก็พูดเต็มทุกครั้งใช่ไหมคะ
ครับ มันจะได้ไม่งงมันจะได้ไม่งงหรืออย่างเวลาเราไปเวลาเราไปดูในเนินปุ๊บเนี่ย มันมันจะสัมพันธ์กันอย่างที่ผมเอาตารางตะกี้ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่ตารางนะ พอเรากลับไปที่ตารางปุ๊บเนี่ยก็เนี่ย มันก็ หนึ่งจุดสอง สองจุดสี่ สามจุดหก สี่จุดแปด ห้าจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็มาเจ็ดปี เจ็ดปีก็แปดปีสองเดือนเก้าปีสี่เดือนสิบปีหกเดือน สิบเอ็ดปีแปด สิบสอง หนึ่ง ศูนย์ สิบสี่เต็ม ทีนี้ก็จะขึ้นรอบสอง รอบสองเนี่ย ถ้าเราดูเฉพาะเนินพฤหัสปุ๊บเนี่ย รอบแรกสิบสี่รอบสอง ยี่สิบแปด นะทีนี้เราก็มาต่อเราก็มาเชื่อมต่อ ตะกี้เราพูดถึงตรงนี้คือสิบสี่แล้วนะ พอพอมาขึ้นใหม่ก็มานับเนินจันทร์ใหม่เห็นไหมเป็นสิบห้าจุดสอง สิบสี่จุดหก สิบหกอ่าสิบเจ็ดจุดหกไอ้สิบสี่ สิบหกจุดสี่ ขออภัย เนี่ยก็ไล่ตาม step เหมือนเดิม ไล่ตาม step เหมือนเดิม นะ ผมจะไล่สักสามสักสามสักสามช่วงอายุนะ คือคนที่เรียนเนี่ย คนที่มานี่จะจะเข้าใจง่าย จะด้วยเห็นหน้าเห็นตาหรือใดๆก็แล้วแต่ <laughs> จะจะแต่คนที่ไม่มานี่จะงงเพราะดูในเครื่องมันกรอบมันจะจำกัดหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวผมไปไล่ step ที่สามให้ step ที่สามของอ่าของเนิน เห็นไหมมาจริงๆด้วย
จะพาขายฟัง
<laughs>
ไปนั่งหน้าป้าตัวเล็ก
อ่าปิดก็ได้ปิดก็ได้มา
นั่งหน้านี่ก็ได้
อ่าไม่เป็นไรยินดีต้อนรับคุณจักริน <laughs> เบรกนิดหนึ่งตรงนี้ อ่าพอพอมาเข้าช่วงอ่าอ่ารอบที่สองเนี่ยถ้ามาดูในมือก็จะก็จะเหมือนกัน สิบห้าจุดสอง สิบสองอ่า สิบหกจุดสี่ สิบเจ็ดจุดหก สิบแปดจุดแปด สิบเก้าจุดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองจุดสอง ยี่สิบสองจุด ยี่สิบสามจุดสี่ ยี่สิบสี่จุดหก ยี่สิบห้าจุดแปด ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ยี่สิบแปด อ่าเนี่ย <coughs> เวลาไล่เนินอ่ามันจะมีแบ่งช่องแล้วปุ๊บอ่านี่ช่องแรกมันจะข้ามไปช่องหนึ่งกัน ข้ามไปช่องหนึ่งกัน ที่สุดตรงนี้ แล้วทีนี้เราค่อยมาค่อยมาไล่ตรงนี้อ่า
มันข้ามช่องเว้นช่อง
อ่าช่องเป็นช่องนะครับเนี่ย เนี่ยวิธีนับอายุ
ในสื่ออาจารย์ก็
ครับ
ถ้าอ่านดีๆก็เข้าใจตรงนี้
ใช่ใช่แป๊บนึง ทีนี้อ่าขออภัยแต่กี้ <laughs> พอดีผมอาศัยลิงก์อาศัยไอ้ Wi-Fi ของของโทรศัพท์เครื่องนี้ <coughs> ทีนี้ เรากลับมาดูตรงภาพลายมือนิดหนึ่งก็คือเรื่องของ เนิน มันจะมีเนินเปล่าๆที่เป็นเนินเดือนอ่ะที่ผมบอกว่าเนินเดือนสิบสองเดือนในมือเนี่ย สิบสองเดือนในมือนี่ก็ก็นับอย่างนี้เวลาเราพยากรณ์รายเดือนเนี่ย มันก็จะมีเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สองเดือนที่สาม เดือนที่สี่อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้อันนี้คือในหนึ่งเดือนก็นับสามสิบวัน สามสิบวันทีนี้ทางจันทรคติเนี่ย มันจะไม่ครบสามสิบ เดือนทางจันจันทรคติเนี่ยมันก็คือ เอาขึ้นแรมขึ้นแรมขึ้นแรม ก็คือนับไปนับมาเนี่ยผมไปสังเกตมาว่า ในเดือนในเดือนเลขคู่เนี่ยมันจะมียี่สิบเก้าวัน ในเดือนเลข